ข้อ สามร้อยหกสิบหก ผู้ชื่อว่าอาจารย์เพราะอันศิษย์พึงประพฤติโดยเอื้อเฟื้ออาจารย์นั้นมีสี่จำพวกเหตุนั้นในจาติปริโพธกถาวงเล็บกถาแสดงความกังวลด้วยญาติในปกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมรรคพระพุทธโฆษาจารย์จึงกล่าวเนื้อความไว้ว่าอาจารย์สี่จำพวกคือปพชาจารย์หนึ่งอุปสัมปทาจารย์หนึ่งนิสยาจารย์หนึ่งอุเทสาจารย์หนึ่งก็บรรดาอาจารย์สี่จำพวกนี้อาจารย์ผู้สอนธรรมชื่อว่าอุเทสาจารย์เหตุนั้นในฎีกามหาขันธกะพระฎีกาจารย์จึงกล่าวไว้ว่าอาจารย์ผู้ให้สิกขาบททั้งหลายนี้ชื่อว่าปพชาจารย์อาจารย์ผู้สวดกรรมวาจาในการอุปสมบทนี้ชื่อว่าอุปสัมปทาจารย์อาจารย์ผู้ให้อุเทศหรือปริปุจฉานี้ชื่อว่าธรรมาจารย์ส่วนอาจารย์ผู้ที่ภิกษุนั่งกระโยงในที่ใกล้ กล่าวคำถือนิสัยสามครั้งว่าท่านผู้เจริญขอท่านจงเป็นอาจารย์ของผม ผมจะอยู่อาศัยท่านผู้มีอายุดังนี้นี้ชื่อว่านิสยาจารย์